ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ทางจังหวัดระยองค่ะมีการจัดการ Kick Off ตลาดนัดแก้หนี้ให้คำปรึกษาไกล่เกลี่ยและแนะอาชีพประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบนะคะ โดยพบว่าประชาชนนั้นเป็นหนี้นอกระบบถึง 1,484 ราย ยอดหนี้รวมกันแล้วเนี่ย 83 ล้านบาท โดยทางนี้มีการตั้งเป้านะคะในการแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะว่าจะต้องถึงครึ่งหนึ่งของผู้ที่มาลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านเปิดงานตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดระยอง 2567 ครั้งที่ 1 ค่ะ โดยงานนี้มีประชาชนชาวจังหวัดระยองที่เขาเป็นหนี้นอกระบบนะคะมาเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยหนี้จำนวน 1,484 ราย โดยในงานก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาเปิดบูธบริการนะคะมีการจัดกิจกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหนี้สิน การวางหลักทรัพย์ การตั้งผู้กำกับดูแลคดี การให้ความรู้คำปรึกษาทางกฎหมายและคดี การให้คำปรึกษาเข้าถึงแหล่งเงินทุน การแนะแนวนะคะการประกอบอาชีพ การสาธิตการประกอบอาชีพสร้างรายได้ มีการเปิดรับร้องเรียนร้องทุกข์ รับคำร้องกู้เงินกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน นอกจากนี้ค่ะทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและอำเภอ 8 อำเภอ มาเปิดรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบและแนวทางแก้ไขอีกด้วยนะคะ โดยจังหวัดระยองนั้นมีประชาชนที่มาลงทะเบียนขอแก้หนี้นอกระบบตามนโยบายของรัฐบาลนะคะก็คือ 1,484 ราย โดยจะมีเจ้าหนี้ 1,009 รายค่ะ ยอดหนี้เนี่ยรวมแล้วนะคะ เยอะมากเหมือนกันนะ
ค่ะ
83,341,789 บาท 73 สตางค์ โดยทางนี้มีการไกล่เกลี่ยหนี้สำเร็จ 5 รายเป็นเงิน 816,800 บาท ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไกล่เกลี่ยที่ผ่านมานะคะก็คือเบื้องต้นเนี่ยขอความร่วมมือเจ้าหนี้แล้วค่ะ แต่กลับว่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมมาไกล่เกลี่ยนะคะ
ก็ไม่เกิดข้อไกล่เกลี่ยอยู่ดีเนาะ
ใช่ ค่ะ ซึ่งทางนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ท่านประทีปนทีทวีวัฒน์นะคะ ท่านก็เปิด กิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยภายในงานของจังหวัดสมุทรปราการก็มีการออกหน่วยบริการของหน่วยงานต่างๆค่ะ เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และเจ้าหนี้ตามอำนาจหน้าที่ และเป็นการอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ ตลอดจนการดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีนะคะสำหรับสมุทรปราการเนี่ยปัจจุบันมีลูกหนี้นะคะที่มันลงทะเบียนเอาไว้แล้วเนี่ย 2,631 ราย มีเจ้าหนี้ 1,966 รายสำหรับยอดหนี้นะคะโหเยอะกว่าจังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ อืม
148,166,206 บาท 32 สตางค์ค่ะ
อืมกู้ยังไงมีเศษสตางค์ขึ้นมาด้วยเนาะ
ดอกเบี้ยหรือเปล่านั่นน่ะสิ
เหรอ อ๋อ คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดตราดกันบ้างค่ะ ทางด้านคุณณัฐพงษ์สงวนจิตนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม การจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ของจังหวัดตราดแน่นอนละค่ะ ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งฝ่ายปกครอง แล้วก็ทุกอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรม สำนักงานอัยการ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถาบันการเงิน ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐนะคะ เข้ามาร่วมออกบูธเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน โดยมีลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้ค่ะมาร่วมกิจกรรมเข้าสู่กระบวนการของการเกลี่ยไก่เกลี่ย
ไกลเกลี่ยค่ะ
แก้ไขปัญหาหนี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีหน่วยงานทั้งจากกระทรวงต่างๆค่ะ มาร่วมหาแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับประชาชนภายหลังที่เข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้ไปแล้วด้วย ส่วนที่ฉะเชิงเทรานะคะ คุณชลธียังตรงค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดกิจกรรม Kick Off ตลาดนัดแก้หนี้เปิดพื้นที่ให้ลูกหนี้เจ้าหนี้แล้วก็สถาบันการเงินนะคะ คือ3ส่วนนี้สำคัญเลย
ค่ะ
ให้มาพูดคุยมาไก่เกลี่ยหนี้นอกระบบอย่างถูกต้องเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงมหาดไทย โดยจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมีผู้มาลงทะเบียนหนี้นอกระบบทั้งสิ้น 1,298 ราย มูลหนี้รวม 52 กว่าล้านบาท โดยดำเนินการไกล่เกลี่ยไปแล้วทั้งหมด 13 รายที่เสร็จสิ้นนะคะ คิดเป็นร้อยละอยู่ที่ 3.41 ดูน้อยไปเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการเปิดแบบนี้แหละค่ะ เพื่อทำการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบให้เสร็จสิ้นเหมือนกันค่ะ
ส่วนที่จันทบุรีค่ะนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านก็เปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้นะคะโดยจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และเจ้าหนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้กันตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ กิจกรรมก็จะมีการให้คำแนะนำนะคะมีบริการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ให้คำปรึกษาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้คำปรึกษาด้านการส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพให้คำปรึกษาและคำปรึกษาด้านกฎหมายนะคะก็จะมีทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นะคะที่เข้าร่วมโครงการตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดจันทบุรีครั้งนี้ก็มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันนะคะจำนวน906คนค่ะ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีท่านก็เปิดตลาดนัดแก้หนี้ค่ะเปิดพื้นที่ให้ลูกหนี้เจ้าหนี้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันมาเจรจาหาทางออกกันนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผ่อนปรนภาระหนี้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนสำหรับปราจีนบุรีนะคะมีข้อมูลการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะคะมีประชาชนมาลงทะเบียนเนี่ย 1,234 รายค่ะมูลค่าหนี้รวมกว่า 47 ล้านบาทนะคะซึ่งงานนี้ยังมีเจ้าหนี้อยู่ที่ 786 ราย มีการไกล่เกลี่ยกันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว15 รายค่ะ